สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ odoo portal dot com นะครับ Presented by Dataroot Asia วันนี้จะมานำเสนอการสอนเรื่อง Module Sale นะครับ ก่อนจะเริ่มต้นก็ให้คลิกไปที่ด้านบนนะครับ แอปพลิเคชันเลือก Sale ละ ก็เราจะมาดูในส่วนของทางด้านขวาด้านซ้ายมือของเรา มีฟังก์ชันต่างๆในโมดูลเซลล์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Quotation Sale Order หรือแม้แต่ ซี อาร์ เอ็ม ที่มีอยู่ในโมดูลนี้นะครับ โดยเริ่มแรกเราจะพูดถึงเรื่องของ Overview ในคลิปนี้นะครับว่าโมดูลเซลล์เนี่ยมีการทำงานเป็นอย่างไร มี flow ที่ของ อี อาร์ พี Odoo เนี่ยเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากใบเสนอราคาครับ สังเกตที่ใบเสนอราคาครับผม ใบเสนอราคาคือใบที่ยื่นให้กับผู้ค้าก่อนตัดสินใจที่จะซื้อของใดของหนึ่งนั้น ให้เขาได้พิจารณา หลังจากที่เขามีการ confirm เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะซื้อสินค้านี้ จะทำทำให้เกิดเป็นคำสั่งขาย ซึ่งคำสั่งขายเนี่ยก็จะหมายความว่ามีการที่จะส่งไปให้ฝ่ายสต็อกได้จัดของเตรียมของออกแล้ว แล้วก็หน้าที่ของใบ sales order ต่อไปก็คือทำเป็นใบแจ้งหนี้เพื่อให้กับลูกค้าได้จ่ายเงินต่อไป โดยโมดูลเซลล์นี้ก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือ อ่า เป็นส่วนลดของสินค้าซึ่งสามารถที่จะสร้างให้แตกต่างกันได้ทุกทุกๆ customer เลย แล้วก็มีในส่วนของรายงานยอดขายที่สามารถให้เราได้ดูรายงานต่างๆจากโมดูลนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ในคลิปต่อไปจะสอนในการเปิด quotation แล้วก็มาเป็น sale order และเป็น invoice นะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ